บรรยากาศแบบนี้ได้กาแฟดีๆ สักแก้วน่าจะเหมาะนะครับ กาแฟ 24/7 ด้วยส่วนผสมของสมุนไพรนาโนที่มีประโยชน์ถึง 24 ชนิด เช่น ความหวานที่ได้จากหญ้าหวาน ละมุนด้วยครีมเทียมธรรมชาติ ซึ่งได้จากน้ำมันรำข้าว น้ำมันมะพร้าว ไม่มีไขมันทรานส์และคอเลสเตอรอล ความเข้มข้นจากเมล็ดกาแฟออร์แกนิกชั้นดี โรบัสต้าจากภาคใต้ และอาราบิก้าจากภาคเหนือ สามารถผสานกันอย่างลงตัว กาแฟ 24/7 ทานแล้วช่วยบำรุงสมอง สายตา ที่สำคัญยังช่วยบำรุงผิวพรรณ และยังช่วยชะลอวัยอีกด้วย นอกจากนี้ยังเสริมภูมิคุ้มกัน ป้องกันการเสื่อมของข้อเข่าและกระดูก เหมาะกับวัยทำงานอย่างผมเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะไปทำงานหรือเดินทางไปที่ไหน ผมก็จะพกกาแฟ 24/7 ติดตัวไปด้วยทุกครั้ง กลิ่นหอม อร่อย ทานง่าย เข้มข้นเต็มรสกาแฟสุดๆ เป็นคุณค่าที่มากกว่ากาแฟ เพื่อคนชอบกาแฟและรักสุขภาพในเวลาเดียวกัน ลองแล้วระวังจะหลงรักแบบผมนะครับ